เปิดโฉมหน้าลูก3คนและเอนันและที่เกิดกับภรรยาคนเก่าอดีตนางเอกดังใน อีกคนในวงการบันเทิงที่หลายคนก็รู้จักกันดีสำหรับเอวาเลนาถนั้นอดีตนักร้องนักแสดงชาวไทยที่อเมริกันที่มีตั้งบุตรคนคลิกทะเลเช่นที่มีผลงานการเพลงป๊อกโด่งดังที่อย่างอันดับบ้านปั้นที่ขออภัยในความไม่สะดวกและก็อันนั้นเซนหน้าที่ในต้นสังกัดของฮาเลในละครโทรทัศน์สุดๆเลยจ้าความคุ้นเคยชุนในเฉลยและความนั้นทางรักลูกทุ่งทางช่อง7สีหลังจากที่มีผลงานการแสดงเป็นเพลงลูกทุ่งก็มีผลงานการแสดงละครสงครามข้างเต่าละครแก๊ง17 107และก็มีผลงานภาพยนตร์หลายๆเรื่องในดันดาของชีวิตส่วนตัวของเอวัญญนาถนั้นก็เคยแต่งงานกับแทนมี่และเอชุนรีที่สาวลูกครึ่งไทยที่อเมริกันเป็นมีบุตรด้วยกันถึง3คนคือน้องปั๊บและน้องกะทิและก็น้องกระแตซึ่งก็ใช้ว่าชีวิตที่มีอยู่คู่ด้วยกันกันมาถึง16ปีก่อนจะเลิกลากันไปแต่ทางใครทางนั้นแต่ก็มีและเอ็นชูดีนั้นก็หายไปจากวงการบันเทิง ไม่ได้ยินข่าวคราวและโดยสำหรับทั้งคู่นั้นก็ได้พบรักกันมา2ปีโดยขณะเดียวฝ่ายชายฝ่ายหญิงนั้นอายุเพียงแค่16ปีเศษๆเท่านั้นก่อนจะได้ร้องคองรักกันมาด้วยกันถึง3มีลูกทั้ง3คนและนบินบุชาหรือว่าน้องแก๊ปอายุ16ปีแต่เด็กชายบุตรนากรหรือว่าน้องกะทินั้นอายุ11ปีและเด็กหญิงที่มาทินาหรือชื่อว่ากาแตนั้นอายุ9ขวบซึ่งก็แต่ตอนนี้ทั้งคู่นั้นเลิกกันมาได้เกือบ3ปีแล้วแต่ต่างฝ่ายต่างก็ยังเอาออกมาที่บ้านเพื่อไม่ให้ลูกๆรู้ อีกทางด้านและแทนมี่นั้นแอมชูลีนั้นก็เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณาและการเคยแสดงและเป็นภาพยนตร์โดยก็ได้รับบทเป็นนางเอกในเรื่องมันก็คือโผล่ขึ้นมาคู่กับพระเอกหนุ่มแม่ตุ๊กและของผู้กำกับและประชงชื่อที่ทำให้รู้จักเอบุญนาถนั่นเองเนื่องจาก เอบุญนาถนั้นก็เป็นทำให้กับแมนนี่นั้นชุลีนั้นก็ในกองถ่ายเนื่องจากฝ่ายหญิงนั้นก็ยังพูดไทยไม่ชัดจากที่ทั้งคู่นั้นก็เคยบ่นกันรักกันถึงมา2ปี ในระยะ ว่างๆก็ฝ่ายหญิงอายุ17ปีก็ตั้งท้องทำให้ฝ่าย หญิงนั้นต้องอาจจากลาจากวงการบันเทิงไปเป็นแม่บ้านจนกระทั่งปัจจุบันเอบุญนาถนั้นก็ได้ใช้ชีวิตคู่หลังจากที่สมรสกันและกับพิธีสาวในอันเขียนขึ้นเนียบุญที่เมื่อวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2550 ได้ใช้ชีวิตและด้วยกันจนถึงปัจจุบันก็ไม่มีลูกด้วยกัน